สวัสดีค่ะ มื้อนี้มารายงานให้เบิ่งนะคะ ผลจากใส่น้ำหมักปุ๋ยคอก หรือน้ำหมักขี้ไก่สิเฮาหาได้ล่ะค่ะ แต่มื้อนี้ใส่น้ำหมัก น้ำหมักน้ำน้ำหมักเศษอาหารค่ะ ผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ อาทิตย์ละครั้ง เบิ่งเด้อค่ะ สวนเฮาสิเขียวชอุ่มไม่เหมือนหน้าแล้งนะคะ เบิ่งเพิ่นที่ละค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ให้ภาพบรรยายเลยค่ะ อันนี้มะม่วงเบาใต้นะคะ เห็นไหมคะ เบิ่งต้นเงาะที่ละค่ะ เพิ่งปีกว่าๆค่ะ มิถุนาหกหกจะครบสองปีค่ะ เบิ่งเพิ่นที่ละ นี่ค่ะ ปุ๋ยชั้นยอดเลยค่ะ เบิ่งที่ละค่ะ ตากหดจังสิค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งพุทราเลยค่ะ บักทันเลยค่ะ เพิ่นล้มแต่ว่ากินหน่วยเพิ่นแล้วจังสิตัด เพราะว่าพอเรากินหน่วยเสร็จเราก็ตัดทิ้งให้เพิ่นถอดยอดใหม่ทุกปีค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มะละกอเราก็ปลูกไปเรื่อยๆ พริกเราก็เพาะไปเรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ พ้นจากน้ำแช่ปุ๋ยคอก แช่ขี้ไก่ หรือทั้งนี้นี่เดี๋ยวนี้ผสมน้ำหมักเศษอาหารค่ะ เห็นบ่ยังมีตัวหนอนตัวอ้วนอยู่ค่ะ น้ำหมักเศษอาหารกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะ เห็นไหม ทำเป็นรุ่นๆค่ะ รุ่นแรกใช้ได้แล้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่สวนเราจะใช้น้ำปลาร้าหนึ่งช้อน น้ำชูรสหนึ่งช้อน ไข่หนึ่งช้อนค่ะ อันนี้คือสูตรของเราที่ทำมาหลายปีแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ทุเรียนที่ป่วยตอนหน้าฝนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มันเลยค่ะ เฮาสิมีไว้ทุกจุดเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ แล้วก็ถังอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใช้ ไม่ บ่ต้องใส่ใกล้รากเพิ่นค่ะ ใกล้ลำต้นเพิ่นเห็นบ่ค่ะ ขยันเป็นหลักค่ะ อย่างอื่นต้องขยันเป็นหลักค่ะ เห็นบ่ค่ะ กล้วยเฮานี่ก็ปลูกไปนำเรื่อยๆเด้อค่ะบ่ได้ว่าท่ารอหน้าฝนเด้อค่ะ อยู่สวนเรานี่ ขยายไปเรื่อยๆนะคะ มันสิได้มีกินมีใช้หมุนไปนะคะ เบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งกล้วยเด้อค่ะ น้ำหมัก นี่เห็นบ่ จะมีพยายามย้ายไว้ให้ทั่วสวนเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เบิ่งกล้วยเด้อค่ะนี่ กล้วยค่ะ บ่มีบ่มีปุ๋ยเคมีเด้อค่ะ มีคนแนะนำว่าให้ใส่อยู่ค่ะ กล้วยจะได้อ้วน แต่เรายังบ่ทันได้ใส่ก็คิดว่าอยู่ เบิ่งเด้อค่ะ ดูนะคะ บัดนี้มาเบิ่งทุเรียนต้นนี้เด้อค่ะ จากที่เพิ่นป่วยเด้อค่ะ จากที่เพิ่นป่วย เฮ็ดจั่งใดว่าซั่น นี่ค่ะ ไตเอาหน้าดินเพิ่นออกค่ะ แล้วก็เอาไตโคเดอร์มามาใส่ค่ะ มาโรย แล้วเราก็รักษาเพิ่นด้วยน้ำหมักเด้อค่ะนี่ น้ำหมัก ปุ๋ยคอก น้ำหมักขี้ไก่ สิค่ะ ราดรอบๆ ยามมื้อคืนมาก็มาเบิ่ง แมงไม้แมงหยังค่ะ แล้วก็ สิปลูกใกล้ผักขาค่ะผักขามันจะขิวเนาะ ผักขามันจะขิวเพิ่นบอกว่ามันจะเป็นแบบ ธรรมชาติแมงไม้ก็สิบ่ค่อยมัก ปกติมันจะมีพริกอยู่นี่ต้นหนึ่งเด้ค่ะพริกเพิ่นเฒ่าก็เลยเอาออกค่ะ ให้แบบ ขนาบข้างกันนะค่ะแบบ แมงไม้มันขิวเพิ่นก็สิบ่มาใกล้นะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ อิหยังก็บ่คือขยันแล้วก็ใส่ใจนะคะ จากสวนพอเพียงเรียงทองค่ะ